สวัสดีครับ อันนี้ เมื่อกี้ถ่ายแล้วไม่โอเคเอาใหม่เลยนะฮะ <laughs> วันนี้ช่องเอจนเกินจะมาพามานะครับ ที่ทำงานของพี่เอเองนี่เลย โรงแรม ดิเอลิเซียม เรสซิเดนท์ นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด นะครับ อันนี้เป็นจะเป็นบริเวณของชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนต้อนรับนะฮะ โอเค นะครับ ชั้นหนึ่งนี้ จะมีทีวีจอใหญ่เลย แล้วก็จะมีกล้องของ ไอ้โทษนะกล่องของ True นะครับ สามารถที่จะสายฟุตบอลสายชอบดูกีฬาต่างประเทศนะครับ สามารถใช้มานั่งดูตรงนี้ได้นะครับ บนห้องไม่มีนะ <laughs> โซฟาขนาดใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันอันนี้จะเป็นรวบๆแล้วกัน เพราะว่าเป็นความชัด สูงสุดที่ทำได้ของตัวกล้องมือถือ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะครับ รอบแรกรอบหนึ่งแล้วเกิดด้วยที่ว่าพออัปโหลดแล้วมันไม่เป็น เอช ดี ก็เลยต้องแก้ใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับเออ อันนี้คือ ผ้าขนหนูสำหรับลงสระน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ช็อตต่อไปเราจะพาขึ้นไปข้างบนกัน เราจะพาไปชั้นไหนดี ตอนนี้เราอยู่ที่ first floor ชั้นหนึ่งนะฮะ นะครับ ชั้นหนึ่งนี้ก็จะเป็นห้อง standard นะครับ สี่ห้องติดกันเลยนะฮะ เป็นห้องเตียงใหญ่ทั้งหมดนะครับ king size นะครับ ห้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่ ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์ก่อนนะฮะ เราจะไปที่ชั้น ห้า ไฮไลท์ของเราจะอยู่ที่ชั้นห้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าไฮไลท์คืออะไรนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ว่าไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็บริเวณชั้นห้าทั้งหมดไม่ได้มีแขกเข้าพักนะครับ ตอนนี้ โล่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ ชั้นห้าเนี่ยครับ ความพิเศษของมันจะอยู่ที่ สักครู่นะครับ ความพิเศษของเขาของชั้นห้าเนี่ยครับ คือระเบียงทุกห้องอะครับ มันจะสามารถมองเห็น อ่าวฉลองได้ลิบๆเลยฮะ มันจะเป็นกึ่งกึ่งซีวิวนิดหนึ่งนะครับ เห็นได้เลยนะครับ ส่วน ด้านล่างตรงนั้นก็คือลานจอดรถและร้านกาแฟ หนึ่งหกสอง นะฮะ ห้องแรกที่เราพามาให้ดูวันนี้นะครับ มันจะเป็นห้อง Twin นะครับ สองเตียงเล็กนะครับ สำหรับเพื่อนสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวต้องการห้องพักขนาดพอดีแล้วก็หรือเป็นเพื่อนกันแล้วต้องการแยกเตียงกันนะครับนี่ครับในห้องนี้นะฮะ ภายในห้องก็จะมีทีวีสามสิบสองนิ้วนะครับเป็นช่องเคเบิลปกติแล้วก็ ทีวีนะครับเอ้ยไม่ใช่โทษทีตู้เย็นแล้วก็ตามด้วย ชากาแฟนะครับน้ำเปล่าเราจะมีให้วางไปข้างบนหนึ่งขวดนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไปแล้วสองขวดเป็นสามขวดต่อวันนะครับเราจะให้อย่างนี้นะครับ ในห้องก็จะมีไดร์เป่าผมให้นะครับจะมีอุปกรณ์สำหรับการใช้ในห้องน้ำให้นะครับ มีตู้เซฟนะครับ มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับ ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ มี rain shower ให้นะครับน้ำร้อนน้ำเย็นครบนะครับ อ่างล้างหน้าตรงนี้ก็เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเช่นกันนะครับโอเค อันนี้แบบเร็วๆเลยอันนี้คือเป็นห้อง Standard Twin นะครับส่วนนี้คือห้องชั้นห้าจะลงท้ายด้วย Sea View นะครับโอเค ไปห้องต่อไปเลย แฟบ ชั้นห้านะครับ จะสามารถ <coughs> ออกมาที่มุมของอาคารแล้วก็ ไกลๆนั่นเห็นขาวๆนะฮะองค์พระใหญ่นะครับเขาหน้าเกิดนะฮะ เห็นชัดมากครับอากาศดีๆจะเห็นองค์พระสวยตรงนี้ถ่ายรูปก็ยังสวยเลยฮะ และที่สำคัญนะครับมุมนี้นะครับถ้ามองไปด้านล่าง นี่ มันมีอะไรอยู่ มีสระว่ายน้ำฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีนะครับ ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน แล้วก็ ห้องที่มีเยอะที่สุด นะครับไทยห้องนี้ คือไทยห้อง standard ถ้าภาษาไทยก็เตียงใหญ่ ถ้าภาษาอังกฤษก็เตียง king size นะฮะ จะประมาณนี้นะครับ ภายในห้องก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อุปกรณ์ให้เหมือนกันน้ำเปล่าให้สามขวดชากาแฟเหมือนกันตู้เย็นเหมือนกัน มีระเบียงทุกห้องนะครับย้ำนะฮะมีระเบียงทุกห้อง และห้องชั้นห้าจะพิเศษตรงที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้นะครับ อันนี้คือมุมจากหัวเตียงมองไปนะครับ ตู้เสื้อผ้าตู้เซฟมีให้ครบทุกห้องเช่นกันนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เป็นราคาถูกที่สุดของเราที่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นห้านี่ราคาก็จะแพงกว่านะครับภายในห้องน้ำก็เหมือนกันนะครับ โดยหลักแล้วห้องชั้นห้าจะเป็นห้องราคาที่แพงกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็จะทำราคาขายเท่ากันเลย โอเค ทีนี้ ชั้นห้าหมดแล้ว เราจะลงไปที่ ชั้นสามนะครับ พาลงชั้นสามก่อน แน่ อ่ะปิดสิ <laughs> นี่ครับลิฟต์เรานะครับ <coughs> จะมีการตรวจเช็คอยู่ตลอดนะครับ จากบริษัทมิตซูบิชิโดยตรงนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีการ service ตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ ลิฟต์จริงๆต้องมีการเช็คตลอดนะ ชั้นนี้ ที่จะให้ดูเพิ่มเติมนะครับ นอกจากห้อง standard แล้วนะครับ ทั้งเตียงใหญ่และเตียงเล็กหรือ King Size กับ Twin เราก็จะให้ดูห้อง ขนาดกลางราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ คือห้องเตียง คือห้อง Deluxe นะครับ อันนี้คือเป็นห้อง King Size นะครับ เตียง King Size ความพิเศษของห้อง Deluxe คือ เปิดเข้ามาจะเจอห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงทุกห้องเช่นกัน แล้วก็ห้อง Deluxe จะมี วิวเฉพาะ พระใหญ่เท่านั้นนะครับ ห้องเห็นพระใหญ่ อากาศดีๆแบบนี้จะเห็นองค์พระสวยมากนะฮะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นได้ชัดหรือเปล่า แต่ผมมองนี่มองด้วยตาเปล่าเห็นชัดมาก ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ห้อง standard นะครับ พื้นที่จะค่อนข้างใหญ่นะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้กั้นนะครับ แต่ว่าแต่ก็แยกไว้นะครับ step จะต่างกันอยู่นะฮะ นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องใช้ที่เตรียมไว้ให้ในห้องน้ำเลยนะครับ ก็จะมี ยาสีฟันแปรงสีฟันนะครับ cotton bud ให้เรียบร้อยนะครับ สบู่อย่างนี้นะฮะ หรือเป็นสบู่เหลวก็มีนะครับตรงนู้นโอเค นะครับ ภายในห้อง deluxe ที่มีเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือจะมี เสื้อคลุมอาบน้ำให้นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าแตะใส่ในห้องให้นะครับ ห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟาตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ ตู้เย็น มีให้เหมือนกันมีเคาน์เตอร์ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ปกติเก้าอี้ชุดนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เก็บเข้ามานะครับ <laughs> อันนี้คือ ห้องนอนแน่ ห้องนี้นะครับจริงๆก็เหมาะสำหรับ Family มาก คือถ้าเกิดมาแล้วใส่เตียงเสริมเนี่ย จะนอนกันสบายเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆมาไม่เอาเตียงเสริมก็ได้ อยากนอนด้วยกันห้องนี้ก็จะโอเค เพราะมันจะแยกห้องนอนเป็นสัดส่วนอยู่นะฮะ ห้องค่อนข้างที่จะ กว้าง นะครับ กว้างมาก กว้างมากๆเลย โอเค นะครับ มีหน้าต่างสองห้องสองบานนะครับ เผื่อใครบางทีบาง ช่วงเวลาไม่อยากเปิดแอร์นะครับ นี่คือมุมจากหัวห้องนะครับ อันนี้คือห้องนอนแยกต่างหากเลยนะครับ แอร์ก็จะมีสองตัวนะครับ ห้องนอนหนึ่งตัวข้างนอกหนึ่งตัวนะครับ แยกกันนะครับ ถ้าเป็นแบบพ่อแม่ลูกมาเนี่ยก็คือให้คุณลูกเล่นข้างนอกได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำธุระข้างในได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ เค อีก type ห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น type ห้องใหญ่สุด นะครับ เราจะมาดู นี่ จะลงท้ายด้วยเลขหกนะครับ นี่ รู้สึกฐานแต่ละห้องเริ่มจะอ่อนแรง เดี๋ยวคงต้องมานั่งไล่อีกที ห้องนี้คือห้องสูตรนะครับ เปิดเข้ามาเช่นกันนะครับ จะใกล้เคียงห้องดีลักซ์คือเปิดเข้ามาเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่นใหญ่เลยนะครับ หนึ่งห้องเต็มๆเลยนะครับ พร้อมโซฟา ชุดขนาดรับแขกได้นะครับ เผื่อญาติมาหาญาติมาเยี่ยมนะครับ และห้องนี้ที่พิเศษจะได้ระเบียงสองระเบียงนะครับ ด้านนอกระเบียงก็จะมีที่ล้างจานให้ทุกห้องนะครับ มีให้เหมือนกันหมดนะครับ อุปกรณ์ภายในห้อง พื้นฐานจะเหมือนกันนะครับ ตู้เย็นมินิบาร์ ชากาแฟ แล้วก็น้ำเปล่าสามขวดเหมือนกันนะครับ มีทีวี มีแอร์แยกให้ต่างหากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ห้องนอนพิเศษมากครับ ใหญ่มาก นะครับ ส่วนห้องนี้เนี่ย <coughs> จะได้เตียง <coughs> ไซส์ไซส์ใหญ่มากเลยอันนี้ <coughs> นะครับ นี่คือข้อดีของห้องสูตรนะฮะ เหมาะกับครอบครัวใหญ่และต้องการนอนห้องเดียวกัน และต้องการใส่เตียงเสริมเนี่ยห้องแบบนี้ครับ น่าจะจะ recommend ให้ให้ใช้ห้องพักแบบนี้มากกว่า เพราะเวลาใส่เตียงเสริมมันจะมีพื้นที่ ตรงบริเวณเนี่ยครับ หน้าทีวีเนี่ยเหลืออยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่เตียงเสริมเข้าไปแล้วมันจะโอเคอยู่นะครับ ห้องนี้นะครับพิเศษนอกจากมีสองระเบียง แยกห้องนอน แอร์สองตัว ทีวีสองตัวด้วยนะครับ เหนือจากห้อง deluxe ไปอีกนะครับ คือแทนแทน คืออันนี้ฮะ <coughs> โถส้วมเหรอ ไม่ใช่ ห้องน้ำใหญ่มาก อ่างก็ใหญ่นะครับ กระจกก็บานใหญ่ ใหญ่อลังการไปเลยฮะ เปล่าไม่ใช่ ที่จะให้ดูคืออันนี้ นี่ครับ <laughs> มันคือ อ่างอาบน้ำฮะ พร้อมกับ rain shower เช่นกันนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็นพร้อมตีฟองลงอ่างแล้วก็นอน จูจีกันหนุนกันได้เลย ถ้าใครมาเป็นคู่รักนี่มันจะเหมาะมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครมาแบบเป็น Family นี่อาจจะต้องปิดม่านนิดนึงครับ เพราะว่าตัวม่านนี่มันมันจะเชื่อมต่อกับ ห้องนั่งเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ที่ก็จะเป็นลักษณะนี้กันเกือบหมดนะฮะ ก็ในความกิ๊บเก๋ก็จะมีความอายกันอยู่นิดนึงนะครับ โดยประมาณนะฮะ โอเคนะครับ เราจะไปที่จุดสำคัญของเราอีกจุดหนึ่ง ห้องพักให้ดูหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนท้ายจะมาบอกให้ฟังว่าเรามีห้องแบบไหนยังไงบ้างนะครับ พร้อมกับราคาช่วงนี้ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับ โดยการจองตรงผ่านโรงแรมนะครับ อันนี้ชั้นสามนะครับ เราจะพาไปที่เตียว ลงบันไดกันต่อไป เชฟอ๋อมีถัง เชื่อม นี่คือชั้นสอง ชั้นสองเราก็จะมี นี่สายออกกำลังกายไม่พลาดแน่นอนฮะ เรามีดัมเบล เรามี machine นะครับ เก้าอี้สำหรับใช้นั่งเล่นดัมเบลนะครับและลู่วิ่ง มาตรฐานยิมเลยนะฮะสองลู่ด้วยกันนะครับ อย่างดีเลยนะครับ และด้านนอก ขอโทษนะครับ ก็จะมีตัววิ่งนะครับเอ่อตัวปั่นจักรยานนะครับอีกสองตัวนะครับ มีทั้งแบบนั่งแบบพิงหลังแล้วก็นั่งแบบไม่ต้องพิงนะครับ ห้องน้ำนะครับในส่วนห้องยิมนะครับไม่ต้องกลับไปที่ห้อง แล้วก็ ไฮไลท์ของเราคือ นี่ฮะ สระว่ายน้ำครับ โอ้โห ตอนนี้ถ้าบรรยากาศแบบนี้ครับฝรั่งจะชอบมากเลยคือแดดอ่อนๆไม่แรงมากแล้วเขาจะอยู่กันเต็มเลยครับปกตินะฮะแต่ช่วงนี้ก็ ไทยเที่ยวไทยครับก็ขอคนไทยเชื่อกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับสระเล็กนะฮะสำหรับเด็กนะฮะ ความลึกของน้ำก็จะประมาณสักหัวเข่าได้นะครับตรงนี้แต่ไงถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเล่นก็ต้องเฝ้านิดนึงนะครับต้องช่วยดูแลนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะมันต่อเนื่องกันกับสระใหญ่ แล้วสระใหญ่นี่ความลึกค่อนข้างจะลึกนะครับก็คือ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือมิดหัวครับ <laughs> หนึ่งเมตรหกสิบได้โดยประมาณนะครับโดยประมาณ เรามีเตียงนอนให้สี่เตียงนะครับ มีโซฟาใหญ่ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ โอเค จบแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปสรุปด้านล่างให้ฟังนะครับว่า ทั้งหมดที่เราพามาดูเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง นะครับ ได้ถ่ายสองรอบกันเลยทีเดียววันนี้เนื่องจากถ่ายรอบแรกไม่เป็น เอช ดี เซ็งเลย เป็นอะไรที่เซ็งเลย <laughs> นิดนึง โอเคตอนนี้ผมกลับลงมาอยู่ที่ข้างล่างแล้วนะครับ ขออนุญาต set up นิดนึงนะฮะ ขออนุญาต set up ความสูงนะครับแล้วก็ ตั้งกล้องนิดนึง นะครับ ว่าผมต้องเสนอหน้าตรงช่วงไหนดีนะครับถึงจะมองเห็น ครับเดี๋ยว โอเค สักครู่นะครับ ขออนุญาต แปลงร่างนิดนึง โอเค เรามาเจอหน้าคนถ่ายกันแล้วทีนี้นะครับ จากห้องทั้งหมดที่เราพาไปนะครับ มันจะมีทั้งหมดสาม type ห้องด้วยกันนะครับ type ที่หนึ่งคือ type ห้อง standard นะครับ ห้องแรกที่พาไปให้ดูเนี่ยอยู่ชั้นห้านะครับ ความพิเศษของชั้นห้าคือระเบียงห้องเนี่ยสามารถมองเห็นวิวทะเลนิดหน่อยนะครับ ห้อง standard จะมีสองแบบด้วยกัน คือหนึ่งเป็นห้องเตียงใหญ่นะครับหนึ่งเตียงใหญ่หรือ king size สองคือ twin สองเตียงเล็กนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ปกติชั้นห้าราคาจะแพงกว่านะ แต่ให้คนไทยเท่ากันนะครับ type ที่สองนะครับ ห้อง deluxe เปิดเข้าไปเป็นห้องนั่งเล่นก่อน แอร์สองตัว ทีวีหนึ่งเครื่องในห้องนอนนะครับ ห้องนี้นะครับ ปกติจะขายอยู่ พันสอง พันห้าร้อย ตอนนี้คนไทยเอาไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนๆนะครับ ช่วงนี้ สามารถพักได้นะครับ อ่า อยากรู้ใช่ไหมล่ะ พักได้ขั้นต่ำขั้นต่ำเลยนะครับ เต็มที่นะครับ ผมให้ที่สามคนเลยนะครับ ผู้ใหญ่ สามคนนี้ชาร์จเพิ่มไหม ไม่ชาร์จนะครับ ถ้าท่านไม่ขออะไรเพิ่มเติม เช่นว่าไม่ขอเตียงเสริมเพิ่มเติมนะครับ ถ้าขอเตียงเสริมเพิ่มผมชาร์จเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าไม่ขอเตียงเสริมเพิ่ม นอนได้สามคนให้นอนครับ ไม่ว่ากันนะครับ เต็มที่ไปเลยนะครับ หรือพาพ่อแม่ลูกมา คุณพ่อคุณแม่มีลูกสองคนรวมเป็นสี่คน นอนได้นอนเลยครับ ทุก type ห้องนะครับ อันนี้พิเศษไปนะครับ type ห้องสุดท้าย type ใหญ่สุดนะครับ ห้องสูทปกติจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ช่วงนี้พิเศษไปเลยครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ และก็เช่นกันนะครับ ถ้าไม่ขอเตียงเสริม ท่านจะนอนสามคนผู้ใหญ่นะครับ สี่คนพ่อแม่ลูก ให้นอนได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ คือผู้ใหญ่สองเด็กสองอย่างเงี้ยครับ ถ้านอนได้ไม่ขออะไรเพิ่มนะครับ ผมก็ให้พิเศษไปนะครับในช่วงนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็มาเที่ยวไทยกันเยอะๆนะครับ เราต้องช่วยกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ไทยเที่ยวไทยครับ ขอบคุณครับ แนว